ช่วยหาแหวนทีจะไปหมั้นลูกสาวเขา เพชรต้องงามดีดูแล้วสมราคา มองหาตั้งนานยังไม่ถูกใจเลย ขอดูหน่อยวงนี้ พอเอื้อมดูแล้วเห็นป้ายราคา ใจแทบวายเลขหกหลักสู้ไม่ไหว ขอเพชรสักเม็ดได้ไหมที่แพรวพราว แค่ 5,000 มีไหมนี่ ละระ เงินไม่พอ เงินไม่พอ ที่พามานี่มันไม่พอ ถ้าซื้อแหวนเพชรมันคงไม่พอ เลยจำต้องซื้อแหวนทองให้ก่อน ซื้อให้ก่อน ไว้มีเงินจะซื้อให้ใหม่ ช่วยฉันทีหาคนไปสู่ขอ ให้มีฐานะมีหน้าตาในสังคม หาได้ไม่ยากก็คงหาเองแล้วแหละ พ่อกับแม่ก็อย่างนี้ ขอท่านเจ้านายช่วยฉันทีเถอะงานนี้ เป็นเพื่อนพ่อเขา เขาคงยินดี ด้วยของหมั้นของฉันที่เตรียมมาคราวนี้ 15,000 พอไหมนี่ ละระ เงินไม่พอ เงินไม่พอ ที่พามานี่มันไม่พอ ถ้าซื้อแหวนเพชรมันคงไม่พอ เลยจำต้องซื้อแหวนทองให้ก่อน ซื้อให้ก่อน ไว้มีเงินจะซื้อให้ใหม่ ไว้มีเงินจะซื้อให้ใหม่